สวัสดีค่ะ ทุกคนเมโลดี้เองนะคะ วันนี้มีข่าวสารดีๆ เกี่ยวกับประกันภัยมาฝากกันค่ะ บจก. TQM Insurance Broker หรือ TQM ร่วมกับบมจ. MSIG ประกันภัยประเทศไทย หรือ MSIG มอบแผนประกันภัยรถยนต์ตามคนให้ทุกคนได้ทดลองใช้ฟรี 30 วันเลยนะคะ ประกันภัยรถยนต์ตามคน รูปแบบใหม่นี้ เหมาะสำหรับคนที่มีรถหลายคัน หรือต้องขับรถของคนอื่นบ่อยๆ ไม่ต้องทำประกันภัยรถยนต์ทุกคันให้ยุ่งยาก แถมยังประหยัดค่าเบี้ยประกันอีกด้วยนะคะ ดอน นภัสนันท์ พรรณนิภา ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร TQM บอกว่า ประกันภัยนี้จะช่วยลดความยุ่งยาก และค่าใช้จ่าย เพราะรวมความคุ้มครองไว้ในกรมธรรม์เดียวเลยค่ะ MSIG โดยคุณรัฐพล กิติศักดิ์ไชยกุล กรรมการผู้อำนวยการบอกว่า ประกันภัยรถยนต์ตามคนนี้ออกแบบมาเพื่อคนยุคใหม่ ที่ต้องการความสะดวกสบาย สมัครง่ายๆ แค่มีใบขับขี่ไม่ต้องตรวจสภาพรถเริ่มต้นเบี้ยประกัน เพียง 2,890 บาทต่อปีเท่านั้นเองค่ะ ประกันภัยรถยนต์ตามคน ช่วยให้เรามั่นใจทุกการเดินทาง ไม่ว่าจะขับรถคันไหนก็คุ้มครอง สะดวก ปลอดภัยและมั่นใจมากขึ้นในทุกเส้นทางเลยค่ะ ใครสนใจทดลองใช้ฟรี 30 วันลงทะเบียนได้ที่ www.tqm.company.th ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 มกราคม 2568 นี้นะคะ อย่าลืมติดตามเมโลดี้ในข่าวสารต่อไปด้วยนะคะ